เวลาใช้งานก็ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้เลย สวัสดีครับผมแอปโซลูทนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวคันข้างหลังผมนะครับ Ranger Raptor Diesel 2.0 นะครับวันนี้ลูกค้าก็มาจัดเต็มอีกหนึ่งคันนะครับผมก็แต่ยังเหลือนะยังจะเชียร์หลายอย่างอยู่นะครับวันนี้จัดไปเต็มก็เบาๆก็ หน้าหลังนะครับแล้วก็อันนี้นะฮะสินค้าแนะนำพิเศษบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับ เวลาไปแคมปิ้งเราก็ใช้เจ้านี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ก่อนชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆคันว่าคันนี้จัดเต็มอะไรที่เราไปบ้างไปดู นะครับเดี๋ยวเราพามาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นกันชนหน้ารุ่น Atlas นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ยอดฮิตของ Hamer เลยนะครับเอาง่ายๆว่าติดกันเยอะมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ Atlas นะครับของ Atlas เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นไฟรูปตัวคล้ายๆตัว L คว่ำนะครับ L คว่ำทั้งซ้ายและขวานะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะ อันนี้ นะครับ เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวนะครับมันจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งพร้อมไฟเลี้ยวตัวนี้เลยนะครับก็จะสวยงามมากค่อยๆวิ่งไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับซึ่งเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับผมตัวกันชนหน้านะครับจะรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นไฟ LED bar ไฟกลมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถติดตั้งตรงนี้เวลาที่เราไปแคมปิ้งไปออกทริปอะไรก็จะช่วยในความสว่างให้มากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับผม ด้านล่างนะครับผมตัวนี้ จะมีที่ใส่สำหรับตัวเรดาร์ที่ทำการเบรกอัตโนมัติหรือว่าเซ็นเซอร์ที่รองรับเป็นเซ็นเซอร์6จุดนะครับผมแล้วก็จะมีรองรับเรดาร์เวลาเบรกอัตโนมัติก็จะทำงานตามปกตินะครับตัวนี้เพิ่มเติมด้านหน้านะครับตัวนี้จะมี winch ด้วยนะครับ winch ทีนี้ winch เดี๋ยวจะมาดูเลยว่า winch ใช้งานยังไงนะครับผมตัวนี้จะเป็น winch ของ Hamer นะครับผมรุ่นแท้งนะครับ 13,500 ปอนด์นะครับผม วิธีการใช้ winch ตัวนี้นะครับมาดูเลยนะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันจะมีสวิตช์ winch อยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าอยู่ในลักษณะนี้จะปิดอยู่นะครับถ้าเราเปิดก็เปิดมาตรงนี้นะครับแต่เวลาที่ปิดแล้วเนี่ยให้เราเก็บด้วยนะ ไม่งั้นมันหลุดหายนะครับช่วยเอาเก็บใส่กระเป๋าด้วย <laughs> ไม่งั้นหลุดหายนี่ก็อาจจะเปิดปิดลำบากนิดนึงนะฮะแล้วก็เสียบไปนะครับ แล้วก็หมุนทางนี้ปุ๊บพอหมุนมานะครับอันนี้ก็จะเป็นรีโมท winch นะครับรีโมท winch เนี่ย มันจะมีรูเสียบปลั๊กด้วยในกรณีที่เราต้องการเชื่อมต่อปลั๊กโดยตรงนะครับในกรณีที่ถ่านตัวนี้หมดเราก็สามารถใช้ไฟรถแล้วเสียบปลั๊กกับตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ ใส่ถ่านนะครับผมผมลองกดนะครับตัวนี้กด on ก่อนนะครับผม ให้เป็นไฟสีแดงก่อนนะครับ on ตรงนี้นะครับแล้วก็ กดปุ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นคลายออกมานะครับคลายออกมาปุ๊บเพื่อที่จะ เอานี้ออกมานะครับพอออกมาเนี่ยเวลาใช้งานก็ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้เลย ประมาณ29 เมตรแล้วก็ลากได้ประมาณ6 ตันนะครับตัวนี้นะครับเชือกตัวนี้เป็นสีแดง สีแดงนี่เข้ากับตัวรถมากๆนะครับสวยงามมากนะครับซึ่งข้อดีของวินเชือกเนี่ยมันก็จะทำการบำรุงรักษาง่ายเก็บง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับว่าสายวินเนี่ยมันยาวสุดแค่ไหนนะผมดึงมาเลยนะ นี่เลย หมดยังหมดยัง ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด เดี๋ยวขอ อีกเยอะเหรอ อีกงั้นอีกเยอะเลย งั้นก็ยาวมากเลยนะ ดึงคืนก่อนดีกว่า พอแล้วพอแล้วดึงคืนเลย นี่สุดแล้วนะครับก็ยาวมากแล้วเหลือประมาณ นี่เลยนะครับผม ทีนี้เราดึงกลับเลยครับผม ตอนนี้กำลังดึงกลับอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะค่อยค่อยไล่ระดับ นี่เป็นการเก็บเชือกอยู่นะครับก็อาจจะต้องมี คนคนหนึ่งนะครับไว้ จัดระเบียบเชือกไม่ให้มันอยู่ในเส้นเดียวกันจนเกินไปต้อง เขาเรียกว่าต้องให้มันเกลี่ยในระดับที่เท่ากันนะครับ ไปเลย ไม่งั้นมันจะเรียงไปอยู่ในฝั่งฝั่งเดียวมันก็จะทำให้วินติดนะครับเพราะว่ามันมีการหมุนที่จำกัดนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ต้องการกดดึงออกนะครับเราต้องการคลายตัวล็อกตัวนั้นเพื่อจะให้มันฟรีแมนนวลก็ได้นะครับเดี๋ยวทิวคลายให้พี่หน่อย ไปคลายตรงนั้นนะครับมันจะมีกล้องส่องไปดู
ช่องนี้
นะครับก็จะมีช่องแล้วก็มือล้วงเข้าไปนะครับ ล้วงเข้าไปแล้วก็ปลายปลดล็อกนะครับ
ดันขึ้นและบิดไปทางซ้าย
ดันเครื่องระบิดไปทางซ้ายนะครับ
ให้อยู่ในลักษณะขวาง
เดี๋ยวให้เราสอดขวางทีนี้เราก็ฟรีได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยมันก็ฟรีดึงได้เลยนะครับทีเนี้ยนะครับถ้าเราจะ กด ตัวนี้นะครับต้องทำไปการล็อกคืนล็อกเลยครับผม ล็อกแล้วนะครับเจอทางนี้ นะครับล็อกแล้วเนี่ยมันก็จะดึงไม่ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็มาใช้รีโมทแล้วนะครับทีนี้ รีโมทนะครับ นี่เลย นะครับผมก็ให้มันพอดีนะครับผมตอนนี้ก็จะมา ถ้ามันไม่พอดีก็ดึงมาหน่อยออกมาหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็เราก็กดให้มัน มันก็จะตึงๆพอดีนะครับผมนี่มันก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม ทีนี้เวลาหยุดใช้งานแล้วนะครับ เราก็ต้องมา ปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ winch นะครับสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดไม่ปิดเนี่ย มันก็จะไฟจะจ่ายตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นการเหมือนเป็นสวิตช์ตัดไฟนะครับผมก็ปิดปุ๊บแล้วก็อย่าลืมดึงมันออกมาเก็บไว้ด้วยนะครับเก็บฝากเก็บไว้ <laughs> แล้วไม่งั้นหายแล้วก็ปิดจุกให้หน่อยปิดจุก อันนี้ winch ก็เรียบร้อยละ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นชุดกันชนท้ายนะครับ รุ่น Nova นะครับ Nova Series นะครับ Nova Series เนี่ยเอกลักษณ์ของมันก็คือจะมีไฟสปอตไลท์ซ้ายขวานะครับนี่มาดูสปอตไลท์ใกล้ๆของซีรีส์รุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีสแกนโลโก้ Hamer นะตีตาเราไปแล้วสวยงามมากนะครับ ตัวนี้มันจะไม่เหมือนรุ่นเก่านะรุ่นเก่าจะเป็นแค่กรอบไฟธรรมดา แต่ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นตรา Hamer ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะครับ ถ้าเป็น Raptor จะเป็น 6 จุดตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นห่วง Ultimate นะครับ เลือกสีได้สีแดง สีดำดำด้านสีเทานะครับอันนี้แต่ว่าสีแดงก็จะเข้าสุดๆนะด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันลื่นนะครับ จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมกันลื่นนะครับแผ่นสแตนเลสนะก็เผื่อไว้กันลื่นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปากนกแก้วที่ไว้ติดตั้งเพิ่มเติม ตรงนี้ที่ลูกค้าอยากไปลากเรือนะครับ ผมก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ลากเรือลากอะไรรถพ่วง ก็สามารถเอาหัวพ่วงมาเสียบต่อตรงนี้ได้ แล้วก็มีจุดรองรับสายไฟด้วยนะครับ สายไฟที่เป็นปลั๊กเพื่อให้ สัญญาณไฟไปที่ตัวพ่วงอีกทีหนึ่งนะครับผม ทีนี้มาดูไฮไลท์ของเรานะครับ ไฮไลท์ของเราก็คือตัวนี้ Hamer Super Ridge Max นะครับ ตัว Hamer Super Ridge Max เนี่ยมันจะเป็นแบบเรียบไปกับขอบกระบะแต่ Wildtrak ก็จะมี roll bar ตรงนี้เนาะมันก็จะสูงกว่าหน่อยแต่ถ้าเป็น Raptor จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือมันเรียบไปกับขอบกระบะตรงนี้เลย ซึ่งมันสามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ง่ายเลยนะครับ อย่างเช่นวาง roll bar นะครับวางคานวางเต็นท์นะครับ หรือว่าอะไรที่มันจะรองรับน้ำหนักที่สามารถกดได้โดยตรงนะครับ ส่วนตัวเนี้ยลูกค้าติดเพิ่มนะครับ เป็นตัวคานวางจักรยาน หรือคานวางของคานสัมภาระอันนี้รับน้ำหนักได้ไม่เกิน100 โลนะครับผมไม่เหมาะกับการวางเต็นท์นะครับ ได้เป็นสิ่งของทั่วไปนะครับผมตอนนี้ก็ส่วนอื่นๆก็เหมือนทั่วๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็จัดทั้งหมดก็มีกันชนหน้าหลังรถลิดไฟฟ้าคานวางเต็นท์ winch นะครับผมก็หล่อครบจบที่นี่ Absolute 4x4 Off Road นะครับก็ฝากผลงานการรีวิวไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหล่อครบจบที่นี่แน่นอน Absolute 4x4 Off Road
อันนี้ปิดไฟตอนนั้นจะปิดไฟ เปิดมันจะมีสามระดับ มันจะมีกดอันเนี้ยมันจะ drop ลงใช่ไหมครับ
อ๋อมีสีได้
อันนี้จะสว่างสุดกดอีกทีจะ drop ลง กดอีกทีก็จะ drop ลง
วน
วนแล้วก็กดอีกทีก็จะสว่าง
โอเค
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิดไฟ ปิดไฟตรงนี้ก็สีฟ้าก็จะดับไป
อ๋อโอเค
อันนี้ก็จะเป็นตัวปิด กดหยุดได้อะไรได้ แล้วก็รถล็อก อันนี้ก็ใช้งานไม่ได้ อันนี้ผมก็แถมชุดล็อกกระบะท้ายไปให้
โอ้ขอบคุณครับน้ำตาไหล
หล่อครบจบที่ผม Absolute 4x4 Off Road